สวัสดีค่ะ มื้อนี้กะสิมาฉลองอ่าซื้อกระทะมาใหม่เนาะจ้ะกะสิมาทอดหมูเนาะจ้ะเนาะก่อนสิเบิ่งคลิปนี้อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของยายเนาะจ้ะเนาะขอบพระคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เข้ามาติดตามเนาะจ้ะเนาะว่าสิเป็นประเทศไทยยายหรือต่างประเทศ หรือประเทศเพื่อนบ้านเนาะจ้ะเนาะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะจ้ะเนาะ อาจารย์มาเบิ่งกันจ้า มีมีจอมส้นมาเบิ่งนะมาจอมส้น จอมส้นอยู่หน้าต่างจ้ะ <laughs> เขามาบ่ได้เขามาเลยกวน ให้เป็นอาหารแรงเนาะจ้ะเนาะ ฉลองกระทะใหม่ซื้อมา กระทะเกาหัวไปแล้วจ้ะ <laughs> กระทะเกาหัว กระทะเกาหัวเรียบร้อยว่าจะครัวไอ้ ข้าวคั่วเนาะจ้ะเนาะคั่วพริกอีหยังก็ว่าไป <laughs> ใส่มาโดนแล้วกระทะเก่าอ่ะตั้งแต่ยายโอ้ยายทวด อันนี้มันซื้อมาเนาะจ้ะเนาะ ร้อยเก้าสิบเก้า <laughs> เอามาก็เอาแบบหนาๆเลยเนาะจ้ะเนาะ แต่บ่แพงเนาะจ้ะพอซื้อได้ เป็นอย่างนี้มึงจอมส้นพี่น้องเอ้ย เอาของขั้วยายกันยังสี่แหละดำๆเก่าๆสิละจ้ะ <laughs> แต่ใจไม่ดำนะคะ <laughs> ใจไม่ดำนะคะไอ้หนูน้อยสองตัวนี้มันจะปีนขึ้นหน้าต่างไงนะมันดื้อค่ะมันดื้อค่ะ จอมซุนสลัดตัวหนึ่ง <laughs> ฮะ ฮะแพนด้า แพนด้ากระตอสักนะจ๊ะกับเจ้าโต ดื้อค่ะอุ้ย ใส่ตัวหนึ่งบ่รู้ <laughs> มันหิวเขาแล้ว เออได้ย่ายทอดให้กินลูกเอ้ยได้กินน้ำกันโคตรกับหมาเนี่ย แบ่งกันกิน นี่หยังก็แบ่งกิน แล้วก็สิทอดปลาสุ่มน้ำยังจ้ะปลาสุ่ม เอ้ยบ่แม่นสุ่มสุ่มสุ่มหมูบ่แม่นปลาสุ่มโอ้ยว่าผิด สิบบาทบ่แพงนะซื้อเขาเจ้าก็ห่อหลายอยู่เจ้านี่ จ้ะสักสองห่อ เป็นทอด กินกับข้าวเจ้า ฮ้อนๆ จอมซุนจอมซุน <laughs> ให้ตัวนี้จอมซุน <laughs> เอามาบ่ได้ <laughs> ของขั้วยายของสิล่ะจ้ะ ทั้งหกทั้งดำ <laughs> ตามภาษาเนาะจ้ะเนาะ คนทุกข์คนยาก <laughs> กินตามอัธยาภาพ นี่จ้ะนี่ใส่เตาแก๊สเนาะจ้ะ ท่านเบิด <laughs> แม่นอันดอกย่านหมอดำ <laughs> ท่านกับเบิดกันใส่เตาอันฟืนค่ะ สีดำคักเนาะจ้ะเนาะ อ่ะคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้เนาะจ้ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อ่าอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้ะเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของยายเนาะจ้ะเนาะ ขอบพระคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เขามาติดตามเนาะจ้ะเนาะบ่ว่าสิเป็นประเทศไทยยาย หรือต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านเนาะจ้ะเนาะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะจ้ะเนาะ อายุดีไม่แห้งสุผู้อยู่คนนะจ้ะเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ร่ำร่ำรวยๆขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า ว่างั้น